สวัสดีในตอนเที่ยงๆค่ะของวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ทุกคน ตอนนี้ปิ่นกำลังอยู่ที่หน้าโรบินสันนาบอนค่ะ แล้วก็ไทยวัสดุนาบอน อยู่ตรงกันข้ามนะคะทุกคน แล้วก็ซ้ายมือตรงนั้นเป็นซอยตาเอียดค่ะ ขวามือก็คือซอยเข้าไปอามกวนอูนั่นเอง แต่ตอนนี้ปิ่นอยู่ที่นี่ค่ะ เกลีย แปดสิบห้า ชาบูแอนยากินิกุนั่นเองทุกคน ร้านนี้นะในช่องปิ่นอะมีรีวิวแล้วแบบหลายรีวิวมากเลยนะคะทุกคนปิ่นมาตั้งแต่เขาเปิดแรกๆอะจนถึงทุกวันนี้ก็มาแต่วันนี้ก็มาค่ะทุกคนเหมือนเดิมมาดูราคาเหมือนเดิมเลยค่ะเขาเริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะทุกคนที่มาวันนี้ก็เพราะว่าปิ่นมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งทุกคนมาแล้วมาแล้วเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็มี สามร้อยเก้าสิบแปด ใช่ไหมก็จะแตกต่างกันไปค่ะที่นี่เขาจะมีอยู่สี่ราคาด้วยกันเมื่อกี้ใช่ไหม สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบแปด หกร้อยเก้าสิบแปด ทุกคนแล้วก็สุดท้ายก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบแปด นั่นเองค่ะทุกคนแต่วันนี้ปิ่นมากันสี่คนนะคะเลือกที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะเราจะได้แต่หม้อชาบูแล้วก็ราคา สามร้อยเก้าสิบแปด ขึ้นไปจะได้อันนี้ค่ะทั้งปิ้งย่างแล้วก็หม้อชาบูเรากินบ่อยแล้วแล้วก็วันนี้มากันสี่คนไม่มีใครกินเนื้อเลยทุกคนก็เลยว่าเอาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็พอเป็นไงอาหารเที่ยงคนมีประมาณเท่านี้ค่ะกี่โต๊ะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โต๊ะเหมือนกันอ่าน้ำจิ้มเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนทุกคนน้ำจิ้มยังคงเดิมแล้วก็เครื่องปรุงก็ยังคงเดิมค่ะเยอะมากๆเหมือนเดิมแล้วที่ยังคงเอกลักษณ์อะค่ะทุกคนก็เพราะว่าที่นี่ยังคงเป็น บุฟเฟ่ไม่มีบวกบวกแล้วไม่จำกัดเวลาค่ะตอนนี้ในจังหวัดภูเก็ตมีหลายร้านมากๆเลยนะคะที่เริ่มจำกัดเวลากันบ้างแล้วค่ะแต่ว่าที่นี่ยังเป็นที่เดียวนะคะที่ยังไม่จำกัดเวลาแล้วก็จะมีอีกกี่ที่นะเดี๋ยวปิ่นจะลองไปดูค่ะแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่จะจำกัดเวลาทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนแล้วปิ่นจะบอกว่าถ้าเราเลือกสองเก้าเก้าอะค่ะตัวที่ปิ่นโชว์ส่วนกลางทั้งหมดตอนนี้ค่ะเราสามารถเลือกทานได้หมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าเราเลือก สามร้อยเก้าสิบแปด ขึ้นไปอ่ะเราก็มาเอ่อเลือกทานที่ว่าส่วนกลางที่ปิ่นถ่ายมาให้ดูตอนนี้ได้แต่ว่าเขาก็จะมี คิว อาร์ Code พิเศษเพิ่มให้ไปกดสั่งในนั้นได้เลยค่ะแต่ว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะกดสั่งค่ะกินได้เฉพาะที่ปิ่นโชว์แล้วก็วันนี้ ของบางอย่างก็เริ่มหมดค่ะเขาน่าจะยังไม่เติมแต่ว่าปิ่นน่าจะไม่มาถ่ายซ้ำแล้วนะทุกคนปิ่นจะถ่ายให้นะตอนที่ว่าปิ่นมาตักค่ะเหมือนตัวเนี้ยหมูตัวเนี้ยในตู้เนี้ยจริงๆอ่ะทุกๆชั้นอะค่ะมันจะมีของหมดเลยนะแต่วันนี้มันหมดหมดเลยเขาเดี๋ยวเขาน่าจะเอามาเติมค่ะแต่ปิ่นไม่กลับมาถ่ายให้แล้วนะเพราะว่าปิ่นมาทานเป็นอาหารกลางวันต้องเร่งเวลาค่ะเอ่อเก็บรีวิวได้ครบหมดเลยแต่ว่าจะเป็น ภาพปัจจุบันค่ะทุกคนปิ่นไม่รอให้แบบของครบแล้วมันสวยๆแล้วถ่ายนะ ปิ่นเจอแบบไหนปิ่นถ่ายอันนั้นเลยค่ะทุกคนนี่นี่ของจริงเลย แล้วก็ทุกคนเครื่องดื่มตัวนี้ก็เรียกพนักงานนะคะ ตัวนี้คือบวกบวกอันนี้ฟรีค่ะ ขนมพวกนี้ฟรีหมดเลยทุกคนรู้สึกว่าขนมจะเยอะขึ้นนะ แล้วก็ผลไม้มีแตงโมอย่างเดียวค่ะ มาค่ะทุกคนสิ่งแรกที่ตักมาก็คือซุปค่ะ ซุปหมูซุปเนื้อมาเลยทุกคนเราก็บอกแล้วเรามาทานอาหารกลางวันเรามีเวลาว่างหนึ่งชั่วโมงมาเลยค่ะทุกคนมามามาเจ๊อ๋อยแกะกุ้งใหญ่เลยมามามือแกะกุ้งของเราค่ะทุกคนอื้อหือสุดยอดมีผักแล้วค่อยยังชั่วหน่อยเมื่อกี้ไม่มีผักเลยอ่าใส่ผักหน่อยนึงเพื่อความสวยงามค่ะทุกคนดูดูดูอันนี้คือราคาสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะทุกคนนี่ดูดิเราได้แค่นี้มาค่ะเช็คบิลมามาบวกน้ำซุปทุกคนแล้วปิ่นจะโชว์ว่านี่ค่ะคนละครึ่งเท่านี้ค่ะ